เฮ้ย Cosmiso Entertainment เกาหลีอะนะ Yes, it's Kirian speaking. เมื่อกี้กูคุยกับ Cosmiso จริงๆเหรอวะ
ก็เหนือ
เราทำไม
ก็เหนือเดินออกมาไม่บอกกันเลย
เราแค่อยากอยู่กับศีลอะจะอยู่แบบมีสติ หรือว่าไม่มีสติ เราก็อยากอยู่กับศีลทั้งนั้น
เฮีย เรื่องนี้เรื่องที่ต้องบอกเฮียครับ
เรื่องอะไร
เกื้อได้ offer ให้ไปเป็นศิลปินของค่าย Cosmiso Entertainment ที่เกาหลี เกื้ออยากไปครับ เรื่องงานแต่งงาน
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ไม่เป็นไรหรอครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
มันจะไม่เป็นอะไรได้ไงอะเฮีย เฮียจะเอายังไงครับ
หนูเกื้อล่ะ
ทำไม เกื้อทำไมครับ
หนูจะเอายังไง
ทำไมเฮียถามเกื้อล่ะครับ เฮียไม่อยากแต่งงานกับเกื้อแล้วหรอ
หนู เฮียไม่เคยไม่อยากแต่งงานกับหนู
แล้วเฮียถามเกื้อทำไมครับ ว่าเกื้อจะเอายังไงอ่ะ
ก็เราสองคนต้องคุยกันไม่ใช่หรอ การแต่งงานเป็นเรื่องระหว่างเราสองคน เฮียก็ต้องถามหนูสิ ว่าหนูอยากเลื่อนไปก่อน หรือว่าหนูจะเอายังไง
เกื้อไม่อยากเลื่อนครับ เกื้อไม่อยากยกเลิกอะ เกื้อไม่อยากไม่มีเฮีย
เกื้ออยากแต่งงานกับเฮีย
เฮียก็อยากแต่งงานกับหนู แต่การแต่งงานเป็นเรื่องระหว่างเราสองคน อย่างที่หนูบอกเฮียไง เพราะฉะนั้น หนูเลือกสิ่งที่หนูต้องการ หนูอยากทำ เฮียก็จะเลือกในสิ่งที่เฮียต้องการเหมือนกัน ไม่ว่าหนูจะเลือกอะไร หรือเฮียเลือกอะไร หนูก็จะมีเฮียอยู่
เกื้อรักเฮียนะครับ
เฮียก็รักหนูนะ เฮียรักหนูมากนะ ยิ้มก่อนเร็ว
อืม ครับ
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสกัดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายก็ใจมันวิ่งจะให้ยิ่งได้ที่ไหนคนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ รักก็รักดี
โอ๊ยเฮ้ยเฮีย เล่นอะไรเนี่ย
เฮียคิดถึง
สีแบบนี้เกื้อก็ชอบนะแบบเทาๆอย่างนี้
ยิ้มอะไร
เฮียมองอะไรไม่ต้องมองเกื้อเลย
ไม่ให้มองหนูแล้วมองใคร ตื่นได้แล้ว
อืมอ๋อ
ต้องตื่นแล้วหนู วันนี้ต้องไปดูสถานที่จัดงานแต่งงานนะ
ขออีก10 นาทีไม่ได้เหรอครับเฮีย
ไม่ได้ ถ้าหนูขอ10 นาที เฮียจะทำอย่างอื่นแล้วนะ
เฮีย
จะตื่นไม่ตื่น
เฮีย
ตั้งแต่หนูฝึกงาน หนูไม่เคยจะให้เฮียเลยนะ
เกื้ออยากเก็บไว้ วันนั้นน่ะ
เฮียจะรอวันนั้นครับ
เฮีย ไหนบอกว่าต้องตื่นแล้วไงครับ เฮีย เกื้อไปอาบน้ำแล้ว เฮีย เกื้อไปแล้ว
ตรงนี้คือ พื้นที่จัดงานทั้งหมดเลยครับ
หนูว่ายังไง
สถานการณ์ตอนนี้ SOS 100% แล้วครับ
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้ว